สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีไหมครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ จะมาคุยกันเรื่อง สารเคมี ที่กำจัดแมลงได้กว้างขวางและ ยี่ห้อเดียวหรือว่าขวดเดียวเนี่ย เอาอยู่นะครับ ซึ่งก็มีพี่น้องเนี่ย หลายท่าน สอบถามบ่าวต้นมา แล้วก็ต่อว่าบ่าวต้นว่าสารที่บ่าวต้นใช้ แนะนำไปเนี่ย ไปใช้แล้ว มันเอาไม่อยู่ มันไม่ค่อยจะได้ผล ขอตัวที่มันแรงๆได้ไหมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดถึงสารเคมีนะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะ แนะนำสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพี่น้องสนใจ เพราะว่าเราปลูกพืชผัก ปลูกถั่วฝักยาวปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูกอะไรถึงมีอะไรหลายอย่างเนี่ย มันจำเป็นก็ต้องพึ่งยานะครับ ฉะนั้น คลิปนี้ครับ ผมจะมาแนะนำพี่น้องว่าไอ้ตัวไหนที่มันหยุด ชื่อตัวเดียวพอเนี่ยนะครับ ขวดเดียว เหลือๆเอาอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้มาโฆษณาตัวยาให้เขานะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัท แต่ พี่น้องนี่อยากจะได้ ยาที่มันแน่ๆ เอาทุกเพลี้ยเอาทุกแมลงเอาทุกหนอนอยู่ ขวดเดียวซื้อขวดเดียวเนี่ย ชื่อสามัญนนะครับสไปนีโทแรมครับสไปนีโทแรม อันดับ ต้นๆ ของสารกำจัดแมลงแล้วครับ ซึ่งสามารถกำจัดแมลงเนี่ยได้แบบกว้างขวาง ได้แบบอยู่หมัดนะครับ ราคา ก็จะแพงกว่ายี่ห้ออื่น เกือบทุกยี่ห้อ นะครับสไปนีโทแรมเนี่ย ที่ใช้กัน กว้างขวาง นะครับก็คือ Exor Exor หรือ Exor นะครับ ชื่อสามัญก็สไปนีโทแรมสไปนีโทแรมครับ เป็นสารกำจัดที่ ว่ากันว่าดีที่สุด ในปัจจุบันนี้นะครับ กำจัดได้ ทุกหนอน ทุกแมลงนะครับ ซึ่งมีพี่น้องหลายๆท่านเนี่ย นำไปใช้แล้วบอกว่า มันดี แต่ราคา มันแพง ก็ถ้าในเมื่อพี่น้องเนี่ยอยากจะได้ของดีจริงๆนะครับ ไม่อยากจะใช้พร่ำเพรื่อ ก็ถามบ่าวต้นมา บอกที่บ่าวต้นแนะนำไปเนี่ยมันเอาไม่อยู่ ไม่ผ่านบ่าวต้น ขอตัวแรงๆได้ไหม ตัวนี้แหละครับ ชื่อสามัญนะครับสไปนีโทแรม เป็นสารกำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยอยู่ในกลุ่มห้านะครับ ซึ่งหลายๆท่านนำไปใช้ ผมเองเมื่อก่อนก็เคยใช้นะครับ แต่ปัจจุบันไม่ได้ใช้ เพราะว่าราคาเนี่ยสูง คือราคามันก็จับต้องได้นะครับ ก็หลักร้อยนี่แหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะแพงกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ แต่คุณภาพของเขาเนี่ยมันดีจริงครับ คุ้มค่าเงินที่ซื้อ และมันปราบได้จริง กำจัดได้จริงนะครับ โดยเฉพาะเจ้าพวกหนอน พวกเพลี้ยไฟ พวกเพลี้ยต่างๆเนี่ย แมลงต่างๆ ใช้ในสวนพริก สวนมะเขือ ใช้ได้กับผลไม้ยืนต้น ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะครับ ที่เราต้องการกำจัด ที่เราต้องการไม่อยากซื้อแบบพร่ำเพรื่อนะครับ ฉีดครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ แนะนำพี่น้องนะครับ ที่อยากจะได้ตัวยาที่มีคุณภาพ อยากจะได้ตัวยาที่มันแรงๆ ฉีดครั้งเดียวเอาอยู่เนี่ยรู้เรื่องเลยเนี่ยนะครับ Exor หรือ Exhaust นะครับ สไปนีโทแรม เป็นชื่อสามัญนะครับ เป็นสารกลุ่มห้านะครับ เขาก็จะมีทั้งแบบน้ำแบบผงนะครับ พี่น้องก็เลือกใช้เอาว่าจะใช้แบบไหนนะครับ มีทั้งแบบขวดแบบซองนะครับ ซึ่งหลายๆท่านบอกว่าใช้หลายตัว ใช้ตัวไหนก็เหมือนกัน ใช้ตัวไหนก็เหมือนเดิม มันไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้เจ้าพวกเพลี้ยไฟเจ้าพวกหนอนเนี่ยใช้กับสวนพริก สลับยาก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ ก็ถามผมมา บอกขอไอ้ตัวที่มันแรงๆหน่อย อันที่จริงเนี่ยผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ว่าไอ้ตัวยาที่มันแน่ๆเนี่ยนะครับ แต่คลิปนี้พี่น้องอยากทราบ ขออีกสักครั้งหนึ่ง ก็มาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคลิปนี้ว่า สารตัวนี้นะครับ ชื่อสามัญสไปนีโทแรมนะครับ ชื่อยี่ห้อชื่อทางการทางการค้าเนี่ยที่นิยมใช้กันก็ Exhaust หรือ Exor นะครับ ตัวนี้ครับ เจ๋งที่สุดนะครับ แล้วก็แน่ที่สุด ในบรรดาสารเคมีที่เราใช้ฉีดกันณปัจจุบันนะครับ อยู่อันดับต้นๆนะครับ หรือจะว่าอันดับหนึ่งเลยก็ได้ นะครับ จำชื่อให้ดีนะครับ Exhaust หรือ Exor นะครับ สไปนีโทแรม ชื่อสามัญนะครับ ถ้าพี่น้อง จำชื่อยี่ห้อไม่ได้ เน้นที่ชื่อสามัญครับ สไปนีโทแรมนะครับ ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะ จริงๆนะที่ผมแนะนำไปนะ คือสารตัวที่ผมใช้นะครับ ผมใช้อยู่ในสวน ผมใช้แล้วมันได้ผลนะครับ พอมันได้ผล ก็มาแนะนำพี่น้องนะครับว่าผมใช้ตัวไหนมันได้ผล ส่วนพี่น้องเอาไปใช้แล้ว มันไม่ได้ผล หรือมันเอาไม่อยู่ ตัวนี้เนี่ย ผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะสภาพอากาศ หรืออยู่ที่การผสม หรือยังไงนะครับ เพราะการใช้ตัวยาเนี่ย ถ้าเราใช้ตัวเดียว ซ้ำๆบางครั้ง พวกเพลี้ยพวกแมลงมันดื้อยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สลับตัวยา อย่างน้อย เราต้องมีสองตัวนะครับ ในการใช้ยา ถ้าเราจะใช้แบบ ตัวเดียว ตัวเดียวเนี่ย ก็ต้องตัวที่มันแน่ๆ จริงๆอย่างที่ผมแนะนำไปนี่แหละครับ ชื่อสามัญนะครับสไปนีโทแรมครับ ตัวนี้ครับ ขวดเดียว เหลือๆครับ เจ๋งเอาอยู่ทุกเพลี้ย ทุกหนอน นะครับ ที่สุดเลยครับ ที่สุดของ สารกำจัดแมลงเลยครับที่เป็นเคมีนะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ ชื่อทางการค้าเขาก็ Exhaust นะครับ ชื่อ สามัญทางยาสไปนีโทแรมนะครับ ฉีดได้ทุกพืช นะครับรวมไปถึง พืชผลไม้ยืนต้นนะครับ ขอสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ